สวัสดีครับผม มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับวันนี้ผมมีรถตัวใหม่เข้ามานะครับผม39นะครับกับ30แรงนะครับ พอดีไปออกบูธมาอาทิตย์หนึงครับกำลังกลับมาเฮ็ดงานเมื่อแรกนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งรถตัวใหม่ครับผม มีความแตกต่างกับตัวเก่าบ่ครับผม นี่ครับ ตัวที่ผมว่านะครับ39แรงครับตัวนี้มาใหม่ครับผม มาใหม่ล่าสุดนะครับ สีใหม่ มีความแตกต่างครับผม เพราะว่าอย่าง นี่ครับ Smart Connect ครับผม ตัวนี้นะครับเป็น GPS นะครับ ตัวนี้เพิ่ม GPS เข้ามานะครับผม Smart Connect นะครับผมก็คือ เป็นการเชื่อมต่อนะครับอัจฉริยะนะครับผมก็คือเอาง่ายๆมี GPS ในตัวนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สีสันใหม่ครับ นี่สีเข้มขึ้นนะครับ ติ๊กเกอร์ใหม่ครับผมนี่ คำว่า EF นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งคร่าวๆครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวกอดำครับว่ามีความแตกต่างบ่ครับ นี่ครับ สีมันจะเข้มขึ้นนะครับ บอกง่ายรอขึ้นครับผม สีเพิ่มมาเดี๋ยวมียังเพิ่มอีกบ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือสปอตไลท์หลังครับ ตัวนี้มาพร้อมโรงงานเลยครับบัน ตะเกาสบมีนะครับ มีความแตกต่างอีกคือราคาเพิ่มขึ้นนะครับ นิดนึงครับนิดนึงบ่หลายครับผม สีใหม่ นะครับ ไปเบิ่งตัวเก่าก่อนบัน นี่ครับตัวเก่า ตัวนี้บ่มีสปอตไลท์ครับเห็นบ่ตัวนี้จะเป็นโล่งๆครับผม หน้าปัดคือกันครับ ตัวที่ผมว่าคือ สติกเกอร์นะครับผม ตัวนี้สติกเกอร์ จะเป็นแบบ อย่างนะครับเพื่อนธรรมดานะครับเนาะ EF ธรรมดานะครับ สีคนละสีครับผม ตัวนี้จะเป็นออกสีแดงคนละแบบนะครับ เห็นไหมครับ Smart Connect ตัวนี้บ่มีครับผม ตัวนี้บ่มี GPS นะครับผม ตัวนี้ซอยดาวหลายครับแสนกว่าบาทครับผม รับรถ0 บาทนะครับ นี่ครับคนละสีครับผม อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ยันมาโซลิด30ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับผม มาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็ บ่น้อยหนาครับผม คือกันครับ Smart Connect ตัวนี้ก็มี GPS ครับผม เพิ่มเข้ามาคือกันครับ GPS โอ้สวยหล่อครับผม แต่ว่าโซลิดนี่ได้เปรียบขึ้นตัวนี้ครับผม อุปกรณ์ต่อพ่วงมาเลยครับผม สปอร์ตหลังก็มีครับตัวนี้ โปรโมชั่นฟรีดาวครับผม เช่าลายอ่อยนะครับผม ผ่อนได้7 ปีครับตัวนี้ หน้าตารอครับผม รอเอาการครับ เพราะว่าจะเป็นตัวนี้ก็รอครับผมโอ้ซีไม้รอครับ สวยงามครับผม ผมมีอย่างไรครับคลิปนี้ก็มาทักทายกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กับโปรโมชั่นได้ดีครับผม จากร้านพาราการเกษตรนะครับ สาขาอำเภอกันทรลักษ์ครับผมมาพอกับผมได้กับเซลล์ปุ้ยครับผม เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างครับผม มีบุกี้จุดนะครับที่ให้มาใหม่ครับผม กับ39แรง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ